พระเจ้าและตลอดภาคทิพย์จิตวิญญาณ
ข้าพเจ้าและตลอดภาคทิพย์จิตวิญญาณ
ที่สัมผัสสัมพันธ์กันมา
ที่สัมผัสสัมพันธ์กันมา
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ผู้ถูกกระทำทั้งหลาย
ผู้ถูกกระทำทั้งหลาย
ผู้ถูกละเมิดทั้งหลาย
ผู้ถูกละเมิดทั้งหลาย
ผู้ถูกล่วงเกินทั้งหลาย
ผู้ถูกล่วงเกินทั้งหลาย
ที่ได้สัมผัสสัมพันธ์กันมา
ที่ได้สัมผัสสัมพันธ์กันมา
แก่ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมกราบขมากรรม
ขอน้อมกราบขมากรรม
ต่อคุณรัตนตรัย
ต่อคุณรัตนตรัย
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์มหาพุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์พุทธะ
ต่อองค์มหาโพธิสัตว์
ต่อองค์มหาโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
ต่อคุณบิดามารดาทั้งหลาย
ต่อคุณบิดามารดาทั้งหลาย
ต่อครูรุทั้งหลาย
ต่อครูรุทั้งหลาย
ที่มีมา
ที่มีมา
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกทุกพุทธันดร
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
มีกรรม
มีกรรม
กับท่านทั้งหลาย
กับท่านทั้งหลาย
กับองค์คุณทั้งหลาย
กับองค์คุณทั้งหลาย
กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย
มาในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
มาในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม
ภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
พุทธันดรใดก็ตาม
พุทธันดรใดก็ตาม
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ดังกล่าวมาแล้ว
ดังกล่าวมาแล้ว
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
น้อมกราบ
น้อมกราบ
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
ในทุกๆกรณีกรรม
ในทุกๆกรณีกรรม
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
แล้วลูกทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โสโสโส และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ขอประกาศให้อโหสิกรรม
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ต่อทุกชีวิตจิตวิญญาณ
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ทุกหมู่ทุกเหล่า
ที่กระทบกระทั่งกระเทือน
ที่กระทบกระทั่งกระเทือน
ละเมิดล่วงเกิน
ละเมิดล่วงเกิน
ต่อข้าพเจ้ามา
ต่อข้าพเจ้ามา
จะด้วยกายก็ตาม
จะด้วยกายก็ตาม
ด้วยวาจาก็ตาม
ด้วยวาจาก็ตาม
ด้วยใจก็ตาม
ด้วยใจก็ตาม
จะกี่หมู่กี่เหล่า
จะกี่หมู่กี่เหล่า
กี่ชั้นกี่ภูมิ
กี่ชั้นกี่ภูมิ
ทั้งมนุษย์
ทั้งมนุษย์
และอมนุษย์ทั้งหลาย
และมนุษย์ทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
ขอประกาศ
ขอประกาศ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกเรื่องไป
ทุกเรื่องไป
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
อโหสิสามครั้งลูก
อโหสิอโหสิอโหสิ
โสโสละโสละโอเค